สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานหุ่น CPR ตัวนี้นะครับ ก่อนการใช้งานทุกครั้งท่านจะต้องดาวน์โหลด Application ของหุ่นตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการดาวน์โหลด Application นะครับ
การดาวน์โหลด Application นะครับ ถ้าหากว่าเป็นโทรศัพท์ iPhone หรือว่าเป็น iPad นะครับ ให้เราเข้าไปที่ App Store นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ Android ให้เข้าไปที่ Google Play นะครับ จากนั้นให้เรา search คำว่า CPR นะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาให้เจอ Application ที่มีชื่อว่า CPR Add-on Kit Student นะครับ จากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดเข้าไปที่ Application นะครับ หลังจากที่เราเปิดเข้าไปที่ Application นะครับ หน้าตา Application ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
หลังจากที่ท่านดาวน์โหลด Application เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้ท่านใส่ถ่านนะครับ ถ่านขนาด AA 2 ก้อนนะครับ ใส่ไปที่หุ่นนะครับ โดยให้แกะกระดุมที่หุ่นออกมานะครับ พอแกะออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เอาถ่านใส่เข้าไปในตัวหุ่นนะครับ เมื่อใส่ถ่านเข้าไปแล้วนะครับ หุ่นจะมีเสียงดังเตือนออกมา1ครั้งนะครับ ถ้าหากว่าหุ่นไม่มีเสียงเตือนแสดงว่าถ่านอาจจะหมดนะครับ ก็ให้เปลี่ยนถ่านใหม่ จากนั้นก็ให้ประกอบหุ่นนะครับ เข้าที่เดิมนะครับ ติดกระดุมให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านเข้าไปที่ Application นะครับ
ให้เรากดที่ Connect Kit นะครับ โทรศัพท์ของเราก็จะค้นหาหุ่น CPR นะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ หุ่น CPR ที่เราจะทำการ Connect ชื่อว่า Basic Billy นะครับ ตัวที่ 1 นะครับ ให้เรากดเลือกเข้าไปนะครับ โทรศัพท์ของเราก็จะทำการ Connect กับหุ่นนะครับ จากนั้นให้เราเลือก Local Mode นะครับ พอมาถึงหน้าตาแบบนี้หุ่นของเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ให้ท่านเลือกกดคำว่า Start นะครับ
หลังจากที่เรากด Start เสร็จแล้วนะครับ จะมีสเกลบอกนะครับ ความเร็วที่เหมาะสมก็คือ 100 ถึง 120 นะครับ โดยผมจะสาธิตให้ดูนะครับ จะสังเกตว่าจะมีเข็มชี้บอกความเร็วนะครับ ถ้าหากว่าเรากดช้า นะครับเข็มมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าหากว่าเรากด เร็วเกินไปนะครับ เข็มมันก็จะเลย 120 ครั้งต่อนาที ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาความเร็วให้อยู่ระหว่าง 100 ถึง 120 ครั้งนะครับ และทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นความลึกนะครับ ความลึกในการกดนะครับ โดยความลึกที่เหมาะสมก็คือ 5-6 เซนนะครับ ถ้าหากว่าผมกดลึกเกินไป นะครับ ก็จะเป็นสีแดงขึ้นนะครับ ถ้าหากว่ากดลึกไม่พอเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นความลึกที่เหมาะสมก็คือ กดให้อยู่ในช่วงสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ ตัว Application เองก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยนะครับ ว่าเราทำการ CPR ไปแล้วกี่วินาทีนะครับ หลังจากที่เราทำการ CPR เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ End นะครับ พอเรากด End เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคะแนนบอกนะครับ โดยตัวเลขที่เราเห็นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงบริเวณ compression ก็จะเป็นการกดทั้งหมด 75 ครั้ง ซึ่งมี 62 ครั้งที่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยคะแนนรวมในการกดนะครับ ความลึกนะครับ ก็จะได้ 64% นะครับ ส่วน 100 ความเร็วในการกด และก็ recoil ได้ 94% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนที่หุ่นสามารถคำนวณออกมาได้นะครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งนะครับ ก็ใช้วิธีการแกะกระดุมที่ตัวหุ่นออกนะครับ แล้วก็ยกหุ่นขึ้นนะครับ ก็ถอดแบตเตอรี่ออกมา จากนั้นก็ประกอบหุ่นไว้ที่เดิมนะครับ จากนั้นก็รูดซิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาได้ที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ